มาถึงเรื่องการอนุรักษ์อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คือการอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นบ้านครับ
อ๋อที่ว่านี้นะฮะ
ซึ่งข้าวพันธุ์พื้นบ้านนี่ เรียกว่าหาคนที่จะอนุรักษ์นี่ค่อนข้างยาก
อืม
จะต้องมีจิตใจที่คิดต่อพันธุ์ข้าวคิดต่อสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะปลูกหอมมะลิขาย
เยอะมากทีเดียว เพราะส่วนใหญ่ก็จะปลูกขายนะครับคนก็จะใช้ข้าวพันธุ์หอมมะลิกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านบ้านนาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานชื่อว่าตุ้มโฮมพี่น้องดำนานำกันฮักแพงแบ่งปันพันธุ์ข้าวพื้นบ้าน
ฮะ
ที่แปลงอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านบ้านนาเยียนะครับโดยเครือข่ายชาวบ้านที่ทำนาด้วยข้าวพันธุ์พื้นบ้านในจังหวัดอุบลเข้าร่วมกว่า10หมู่บ้านจำนวน100 กว่าคนเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำนาอินทรีย์นะครับนอกจากข้าวพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็มีการทำนาอินทรีย์ด้วย แล้วก็ แลกเปลี่ยนการทำนาสร้างแรงจูงใจให้ชาวนากลุ่มอื่นเปลี่ยนวิธีการทำนาโดยหันมาทำนาด้วยข้าวพันธุ์พื้นบ้าน
อืม
ลดสารเคมีทางการเกษตรมากขึ้นครับ
ครับ
รวมทั้งเป็นการสื่อสารต่อผู้บริโภคในจังหวัดอุบลให้ตระหนักและเห็นคุณค่าของข้าวพันธุ์พื้นบ้านนี่ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเตรียมจดเบอร์นะฮะหาปากกาเตรียมจดเบอร์ชาวนาไว้นะครับ
โอ้ ฮะ ครับ
ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานภายใต้การสนับสนุนของแผนงานขับเคลื่อนนโยบายด้านความมั่นคงทางอาหารเพื่อสังคมมูลนิธิชีววิถีและโครงการข้าวปลาอาหารอีสานบ้านยืนของจังหวัดอุบลนายนิยมเจริญผู้ประสานงานกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านบ้านนาเยียบอกว่าเราก็มีการลงแขกดำนาในแปลงนารวม10ไร่ครับซึ่งทางกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านได้ขอเช่าที่นากับชาวบ้านในหมู่บ้านนาเยียเพื่อใช้เป็นแปลงสาธิตทำนาด้วยข้าวพันธุ์พื้นบ้านจำนวน2สายพันธุ์มีข้าวหอม3ก่อ
อื
ฟังไว้นะฮะ
ม ฮะ
ข้าวหอม3ก่อเนี่ยเป็นข้าวที่ low fat ฮะ
แม่ low fat
Low fat
น้ำตาลต่ำ
โอ้
อืม
เหมาะ
น้ำตาล
ไขมัน
กับคนเบา
ต่ำ
ต่ำ
หวาน
ไขมันน้ำตาลต่ำ
ครับ
เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
นั่น
และก็ข้าวพันธุ์โสมาลีซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิมนะครับ
ครับ
ฟังอย่างนี้อาจจะบอกว่าชาวนาเนี่ยพูดเอาเองหรือเปล่าปรากฏว่ามีงานวิจัยด้วยครับว่าข้าวพันธุ์3กอเนี่ยไป
นะ ครับ
ใช้กับผู้ป่วยเบาหวาน
อืมคุ้นๆนะคนนี้
ใช้ได้น้ำตาลไม่ขึ้นเลยครับ
อืม
ฮะ
คือทานข้าวปกติทานข้าวปกติมันก็มีน้ำตาลอยู่ในเลือด
เยอะ
อยู่เยอะอยู่แล้ว
พอมันเปลี่ยนแป้งเป็น
อืม
แต่พอทานพันธุ์นี้เข้าไป
น้ำตาล 3กอ
อ่าฮะ
นะฮะข้าวพันธุ์3 กอน้ำตาลไม่เพิ่มขึ้น
น้ำตาลลดลง
โอ้
อืม
นะฮะ
เข้าท่าเข้าท่า
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดำนารวมที่มีงานเสวนาว่าวนัวหัวมวลเป็นหยัง
บอกว่าหัวมวน
จังเห็ดข้าวพื้นบ้าน
อืม
พูดเพี้ยนเปล่าฮะ
ฮะบอกว่าหัวมวนเฮ็ดเป็นหยังเฮ็ดข้าวพื้นบ้าน
อืม
โดยตัวแทนเกษตรกรในเครือข่ายหลายหมู่บ้านเช่นพ่อคำพวงทัดเทียม
อ๋ออันนี้คุ้น
นะฮะเรียกว่าเป็นเกษตรอินทรีย์และก็ปราชญ์ชาวบ้านจากอำเภอสำโรงพ่อแดงหาทวี
ๆนี่คุณเคยเป็นอย่างดี
เกษตรกรตัวอย่างรางวัลระพีวิจัยอำเภอสว่างวีระวงศ์
ครับ
คนนี้ก็ดังมานานนะครับ
ใช่
พ่อหำวีรพลโพภา
อ่าหำไหนล่ะ
นักอนุรักษ์ปรับปรุงข้าวพันธุ์พื้นบ้านจากตราการพืชผล
โอ้
แม่สั้นทองมวยมีสง่านี่เป็นนักร้องด้วยนะฮะ
ครับ
ผู้หันมาทำนาอินทรีย์และข้าวพันธุ์พื้นบ้านจากการเพราะว่า ได้รับผลกระทบจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
อืม
นะครับ ก็ได้มีการคุยกันในเรื่องของการทำนาพันธุ์ข้าวพื้นบ้านโดยมีนายพนาใจตรงเครือข่ายข้าวปลาอาหารอีสานมั่นยืนเป็นผู้ชวนคุยร่วมเสวนาต่างสะท้อนข้อมูลว่าข้าวพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ดั้งเดิมที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตายายใช้ดำนาเนี่ยมีคุณสมบัติคือมันเหมาะกับดินภาคอีสาน
ครับ โอ้
อืม
เพราะมีทั้งนาดอนนาลุ่มนากลาง
ครับ
แน่
พอมันเหมาะมันก็ได้ผลผลิตดี
ครับ
ได้ผลผลิตดียังไม่พอมันยังช่วยต่อต้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ซึ่งพบว่าข้าวพันธุ์พื้นบ้านหลายอย่างนี่เลือนหายไปจากท้องนาแล้วเ
อืม
ครับ
พราะการสนับสนุนข้าวพันธุ์กระแสหลักจากภาครัฐไม่กี่สายพันธุ์
หนัก
ถ้าชาวบ้านไม่รวมตัวกันอนุรักษ์เนี่ยข้าวต่างๆเหล่านี้จะสูญหายไปอย่างแน่นอนครับ
ครับ
นอกจากการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านแล้วทางเครือข่ายยังมีการส่งเสริมเชิงธุรกิจโดยแปรรูปข้าวพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย
ครับ
ขายให้ผู้บริโภคคนเมืองอย่างคุณพานุคุณนพพร
ครับ
อืม
คุณผู้ชมทุกๆคนที่ชมอยู่เนี่ยนะครับถ้าสนใจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการทำนาด้วยข้าวพันธุ์พื้นบ้านก็ติดต่อพ่อนิยม
ครับ อา
ผู้ประสานงานกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์พื้นบ้านบ้านนาเยียจดเบอร์ไว้ครับ 084 ของชาวบ้านไม่เป็นไรมั้งโฆษณาถือว่าช่วยชาวบ้านนะไม่ได้เป็น
อาครับ ครับ
อา
กลุ่มทุน
สนใจหาความรู้
ครับ
อา
084 958 5785 084 958 5785 ครับ
ครับ
อือฮึ
พ่อเจริญ
ครับ
พ่อนิยมเจริญ
อืม
นะครับ
มีนาลุ่มนาดอน นาอะไรนะอีกนาหนึ่ง
ฮะ
เห็นว่ามี3นาเมื่อกี้นี้
นาลุ่มนาดอนนากลาง
นากลางแต่ว่ายังขาดอีก2นา
คืออะไรฮะ
นาเยียกับนาสวงนะครับผมที่อุบลเราจะมี 2
อันนี้เขานาเยียอยู่แล้วนี่เขาอยู่นาเยีย
<laughs> ครับ